สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้เราเจอกันอีกแล้ว วันนี้ผมพาทุกท่านเนี่ยมาดูงานพิเศษสั่งทำลูกค้านะเครื่องตัดหญ้านะครับ อี ซี ศูนย์ สี่ เอ เขาต้องการสีแดงดำนะครับแล้วต้องการไอตัวมือเร่งเป็นพิเศษเป็น มัลติฟังชั่น สาม ไปดูกันเลยนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์มาร์เท่นนะครับสองจังหวะ สี่สิบ ซีซี นะครับสองแรงม้าที่ เจ็ดพัน รอบ เราใช้คาบูลูกลอยนะครับ ตัวนี้แรงแล้วก็ซ่อมง่ายนะครับตอนนี้เราไปดูตัวนี้เป็นลาน ไอ ไอสตาร์ทนะเป็นตัว reverse start โอเคนะครับอ่ะเราไปดูอะไรต่างๆกันกกหางเราเลือกใช้สีแดงนะครับ ตัวนี้สวยตามต้นฉบับเลยอ่ะมาดูที่หางนี่สีดำเมี่ยมเลยเห็นไหมสีดำเมี่ยมเลยเอ่อประกับแฮนด์สีแดงนะครับ ตัวนี้ไม่มีที่ไหนมีนะครับ ออกจากโรงงานเราใช้สีพิเศษเคลือบมีความแข็งแรงทนทานอ่ะไปดูที่ไกเร่งไกเร่งมัลติฟังชันสามนะครับ ตัวนี้โอ้โหเยี่ยมเลย ลูกค้าต้องการ มัลติฟังชันสามแล้วก็ต้องการแฮนด์สีดำตัวนี้เราใช้เคลือบแข็งอลูมิเนียมครับฟิตทีเดียวกับตัวกระบอกนะครับ ไม่ได้พ่นสีนะครับ สีไม่ได้ลอกง่ายๆอ่ะไปดูที่หัวเกียร์กัน หัวเกียร์เราก็ใช้หัวเกียร์สีแดงแดงดำนะครับ ตัดกันมากเลยนะครับ ตัวนี้สวยสุดๆเลยมีตัวเดียวในโลก ก่อนอื่นนะครับ ผมไม่ได้รับสั่งทำนะครับ ตอนนี้พอดีเรามีเวลาว่าง เราก็เลยทำให้ลูกค้าบางท่านเท่านั้นเอง เพราะงั้นเนี่ยปกติเราไม่สั่งทำนะครับ ท่านใดมีคำถามก็ลองทักมาถามเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ขอบคุณที่รับชมครับ